ทุกคนครับตอนนี้ผมก็จะออกเดินทางจากวัดสังกระต่ายไปสถานที่ต่อไปนะครับ สถานที่ต่อไปนั้นเขาบอกว่าที่นี่นั้นมีพระที่องค์ใหญ่มากและเป็น พระ ปางนั่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับนั่นก็คือวัดม่วงนะฮะเดินทางกันครับ ทุกคนครับ <laughs> ขับเลยทางเข้านะฮะทางเข้านั้นจะอยู่ตรงเชิงสะพาน ข้ามคลองชลประทานนะครับเดี๋ยวเราต้องถอยรถหน่อยนะฮะ ต้องดูรถไทยให้ดีนะครับถนนเส้นนี้นี่รถเยอะจริงๆนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในวัดกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนนะฮะ โอ้ที่วัดมีลานจอดรถกว้างขวางเลยครับเดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันอีกทีนึงนะฮะว่าจะเอาตรงไหนดี เป็นไงครับทุกคนตอนนี้ถึงวัดม่วงแล้วนะฮะ ทุกคนครับจากลานจอดรถเดินเข้ามาก็จะเป็นพระวิหารแก้วรัตนพราหมณ์สุวรรณปานนะฮะ ทุกคนครับวัดม่วงนั้นตั้งอยู่ที่ตำบลหัวสะพานอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับจากข้อมูลของวัดนะครับจากป้ายที่ติดอยู่ตรงกระดานตรงที่ผมนั่งอยู่นี้ ท่านบอกว่าวัดม่วงนั้นเป็นวัดร้างเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2230 นะฮะ และเมื่อข้าศึก ได้ยกเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพ.ศ. 2310 นะฮะ ความปรักหักพังจึงบังเกิดแก่วัด ขึ้นนะครับ เหลือไว้แต่เนินดินและพระพุทธรูปศิลาเพียงครึ่งองค์ที่โผล่พ้นขึ้นมาจากดินนะครับนั่นคือหลวงพ่อขาว และเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2525 หลวงพ่อเกษมอาจารย์สุโภได้เดินทางมาปรากฏที่นี่นะฮะ แล้วได้ทำการ หล่อปั้น องค์หลวงพ่อศิลาแรงหลวงพ่อขาวให้เต็มองค์โดยหุ้มองค์ศิลาไว้ด้านในนะฮะ เราเข้ามาชมภายในวิหารกันดีกว่าครับ
温度が正常である。
ที่ในวิหารนี้จะมีพระพุทธรูปเนื้อเงินแท้นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นี่คือหลวงพ่อเงินนะครับ และในวิหารนี้นอกจากหลวงพ่อเงินที่ท่านเห็นแล้วยังมีสรีระสังขารของหลวงพ่อเกษมนะครับ ท่านเป็นเจ้าอาวาสและเป็นผู้บูรณะและทำให้วัดม่วงเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นในวันนี้นะฮะ ท่านได้ละสังขารไปเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2544 นะครับ สิริอายุได้ 54 ปี 6 เดือน 7 วันนะครับ อันเนื่องมาจากท่านนั้นมีกิจนิมนต์มากมายนะครับ เนื่องจากความเมตตาของท่าน และท่านนั้นก็ยังมีความสามารถทางด้านคาถาอาคมด้วย จึงทำให้ท่านล้มป่วยลงนะครับ นอกจากนั้นภายในวิหารนี้ยังมีรูปหล่อรูปเหมือนของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังท่านต่างๆรวมไว้มากมายเลยนะฮะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าในวิหารนี้จะมีการประดับตกแต่งด้วยแก้วสวยงามทีเดียวนะครับ แล้วก็มีโคมไฟแชนเดอเลียดูสวยงามดุจดั่งสวรรค์นะฮะ ก็คือว่าถ้าเราทำความดีเราก็จะได้ไปยังสวรรค์ที่ซึ่งสวยงามแบบนี้นะครับ แต่วัดนี้ยังมีอะไรให้ดูอีกมากมายเลยนะครับ
อันนี้บูชาตามกำลังศรัทธาแต่พี่ก็คือใส่
อันนี้บูชาตามกำลังศรัทธานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้พาทุกคนลงมาจากวิหารแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปชมในบริเวณรอบๆวัดกันนะครับ แล้วที่แน่นอนจะพาทุกคนไปนมัสการองค์หลวงพ่อใหญ่ด้วยนะครับ ตรงนี้นี่โซนนรกสวรรค์ใช่ไหมครับ
นู่นครับ
ทางด้านนู้น
ในนรกสวรรค์ทุกวันนี้
สวรรค์อยู่ทางนี้ อ๋อ สวรรค์ก็คือตัว
วิหารแก้ว
วิหารแก้วคือสวรรค์ใช่ไหมครับ
เป็นกระจกขึ้นไป
แล้วที่จำลองเป็นนรกก็คือด้านนี้
ด้านนี้ครับที่มีเปรต
โอ้ ขอบคุณมากครับ ทุกคนครับ และที่วัดนี้ก็จะมีโซนนรกสวรรค์ด้วยนะครับ วิหารแก้วเมื่อกี้ที่ผมพาทุกคนไปชมนั้น อันนั้นเปรียบเป็นดั่งโซนของสวรรค์นะครับ และนี่ก็คือโซนนรกนะฮะ เข้ามาเราก็จะเห็น เปรตสองตนยืนอยู่นะครับ นี่ โนบาด้วยนะฮะ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมา ลงนรกนะฮะ ใครทำดีก็ได้ไปสวรรค์ใครไม่ละอายต่อบาปก็ต้องมานรกโลกัน นะครับ นี่นะฮะเขาบอกว่าเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้สร้างบาปนานาประการเมื่อตายแล้วต้องนำมาพิจารณาโทษที่ก่อไว้และโทษที่ จะได้รับตามวาระต่อไปนะฮะ ตรงนี้ นี่ก็คือกระทะทองแดงนะครับ เอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน นี่นะครับหอกแหลม และนี่ก็คือน้ำทองแดงนะฮะ เคี่ยวด้วยไฟร้อนๆ ดูๆไปก็คล้ายกระทะต้มเนื้อเปื่อยในร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะแต่นี่คือทองแดงนะครับ ตอนนี้พี่สาวผมก็มีโทรศัพท์มานะฮะจะบอกไปทางว่าตอนนี้อยู่ในนรกก็กระไรอยู่ มาดูนี่นะครับนี่ก็คือเปรต ทุกคนครับและนี่เขาบอกว่า บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบตกปลาตกกุ้งแทงเต่า เมื่อตายยมทูตก็จะเอาเหล็กแหลมแทงได้รับความเจ็บปวดยิ่งนักนะฮะ ดูสิฮะ ใครที่ชอบจับปลาตกปลาแทงเต่านะครับจะถูกแทงอย่างนี้เลย ครับและตรงนี้นี่เขาบอกว่าถ้าใคร ชอบโกงอิฐหินดินทรายเมื่อตายลงไปจะต้องให้มาเข็นรถเข็นเหล็กคันนี้ แล้วก็จะมี ท่านยมทูต ใช้เหล็กในการเฆี่ยนตีให้เกิดความเจ็บปวดทรมานนะครับ ดูสิฮะ โดนแทงเข้าไปแล้วครับ ใครที่ชอบโกงหินดินทรายปูน <laughs> ต้องระวังให้ดีนะฮะ ขุมนี้ก็น่ากลัวไม่เบาเลยนะครับ ดูสิฮะอันนี้คล้ายๆกับ ตัวบดปลาหมึกบดเลยนะครับแต่เอามาบดบนคนที่เคยทำบาปเอาไว้ หนำซ้ำยังถูกเคียวเกี่ยวลิ้นอีกครับ ดูสิฮะ ความบาปความผิดนี่ นอกจากเป็นที่น่ากลัวต่อใจตัวเองแล้วเมื่อตายตกนรกไป อาจจะโดนบดแบบปลาหมึกอย่างนี้เลยก็ได้นะฮะ แต่ที่แน่ๆคงไม่ใช่ความผิดบาปที่ชอบกินปลาหมึกบดนะฮะ เพราะตรงนี้รู้สึกไม่มีป้ายนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าตรงนี้คือความผิดอะไร ดูอันต่อไปดีกว่าครับอันนี้ท่านว่าเป็นบาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบเฆี่ยนตีพ่อแม่ภิกษุสามเณร เมื่อตายยมทูตเจ้ามีดฟันเลื่อยตัดมือเจ็บปวดทรมาน บาปนะโยม ดูสิฮะ กำลังโดนเลื่อยมือเลยครับ ฟืดฟืดฟืด นี่คือพระมาลัยนะครับท่านมาเทศโปรดสัตว์นรกให้ไปผุดไปเกิดนะฮะ ทุกคนครับพอเดินพ้นโซนนรกมาแล้วก็จะมาเจอองค์พระ ใหญ่ นะครับที่เป็นไฮไลท์ของวัดนี้เลยนะครับ แล้วในคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปสักการะหลวงพ่อใหญ่กันนะครับหรือพระพุทธมหานวมินทร์ศักยมุนีศรีวิเศษชัยชาญนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะฮะ แล้วผมจะพาทุกคนไปกราบหลวงพ่อใหญ่กันนะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องชาวาชิเดินเที่ยวด้วยนะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ